สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ ได้ยินเสียงเหล็กปองแรงปองแรง โอ้กำลังจะตั้งเวทีครับ สวัสดีครับผม สุดยอดครับ ไม่หมูก็จ่าพรุ่งนี้อ่ะ ไม่หมูก็จ่าพรุ่งนี้ ไม่หมูก็จ่าพรุ่งนี้
นี่น่าเชือกนะ
ไม่หวยออก
ไปหาหมูหาจาอย่างนั้นมือเพื่อนน่าเสือกครับที่ว่าการอำเภอ
ไม่หมูก็จ่าพรุ่งนี้ มีอะไรก็ว่ากันมา ฮะย่างย่าง จักหน่อยพุ่นละว่าท่านหิว ฮะ ไม่เอาอันนี้ไม่หิว
ไม่ได้สั่งเงินเดือน
บ่ซื้อ ถ้าซื้อเลขใหญ่มืออื่นนี่มาถาม เอฟ ซี มาถามนี่พยาบาล ได้ตัวไหน
เอฟ ซี ยังบลาบอยู่ดิ
บ่
สามแปดกับเก้าแปดสองสี่
เก้าแปดอีหยังอีก รอลุ้นครับพรุ่งนี้รอลุ้น รอลุ้นรอลุ้น เป็นจังไดเนาะผู้เมื่อบานนั่น โอ้บักม่วง อันนี้บักม่วงปลาบ่นี่เหรอ คือบักม่วงปลานี่เด้ แม่นแล้วบักม่วงปลาเด้อนี่
เออ เมียดึงหูกลับบ้านผู้ใดบ่ผู้ใดก็บ่รู้เมียดึงหูกลับบ้านทุกคนว่า
สังกะสีก็เตรียมอ้อมแล้วครับ
ครับครับครับ
พ่ออ้วนก็ได้ ศูนย์หา
เออข่อยกับพันเห็นหมู่ข่อยได้พูดถึงศูนย์หา
ศูนย์หากับหาซีเท่านั้น
มันตายแล้ว มันตายแล้วมันมาหาข่อย
นั่น
ปากเขาเว่าเลยข่อยจับหัวมันตีเข้า
อายุจักปี
ตอนมันตายห้าสิบเอ็ด บักแอลบักแอลหมู่ข่อย โอ้ สาวขนมมาฝากนี่
ตั้งเวทีแล้วนะครับ บรรยากาศสดๆช่วงเที่ยงครับ โอ้มะขามไหม บอล บักม่วงปลามันบ่นี่ อืม อันนี้บักม่วง นี่หลังเวทีครับพี่น้องครับ ทางติดขอบโรงเรียนอันนี้วัดนะครับโอ้ วัดกับโรงเรียนใกล้กันเลยนะครับ ที่ไหนมีวัดก็ต้องมีโรงเรียนครับ ยอดภูเป้างามล้ำเลิศ ประเสริฐคือ หนองโพนงาม ไปไสน้อ คือเฮ็ดเป็นตาร้อนบ่เป็นตาหนาวแท้
เป็นถ้าถามอย่างมันห่อนตัวนี้
โอ้ คันร้อนก็ใส่แนวนี้เนาะ ร้อนเนาะ
บ่มีแต่เสื้อบ่มีแต่หมวกคลุมแหมอ้าย
หน้าขาวขาวซุมื้อนี้ บ่ได้ออกแดดเนาะ
เออ
ข้อยแหล่ว่าซั้น
เออแม่แหละเขียวคือเสือ
นี่มันแตดเต่า ไปไสอะ
อยู่ไปร้านค้า
บ่ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้อยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอนาเชือกครับ ร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม